โยนโยน ช้า บ๊ายบาย จ้าเอ๋ อุ้ย เอ้ย
ไม่ยืนอีกอ่ะแม่เขย่าด้วยมั้ยไง
อืม อืม
ชอบชอบเลย ชอบจริงๆเลย
คือคนเมื่อกี้เขาเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่
เมียเขาคือคนไหนครับ
คนที่มาซื้อ
คนนี้
เมียใหม่
จำ ไม่รู้ว่าคนไหน
ตอนเช้าที่มาซื้อคนโน้พวก
เราขวดเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ของเอง
ตัวไหนเชียขี่มอเตอร์ไซค์ที่ฟาร์มอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้าเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปค่ายของนะตาก็เลยดำ พี่ก็คิดว่าจี้เหมือนกันแหละเมียเขาไปนั่งเฝ้าทุกวันเลยเด็กตั้งแต่เรียนหนังสือ
เขาบอกว่าแฟนเขามาซื้อ
นั่งตลาดดินอ่ะ
แฟนเขามาซื้อไก่ทุกวันแต่จำไม่ได้วันไหน
แฟนใหม่อ่ะ ตอนเช้าไอ้เดี๋ยวจะชี้ให้คิวนั่นน่ะ
เช้า
คิวนั่นน่ะเดี๋ยวชี้ให้ฟังนี้ไม่มา พี่จะชี้ดูว่าเนี่ยคือ
บายบาย
เขาไปนั่งเฝ้าทุกวันเลยเฝ้าเด็ก
เป๋านี่เป๋าจ้าเอ๋นะ
ต่างกันนี้ตก30 ปีอ่ะ
เป๋า
โอเคเลย
จ้าเอ๋
เขาอายุ60 กว่าผู้หญิง 30 กว่า
จ้าเอ๋ฝั่งนี้
โอ้
จ้าเอ๋เป๋าน่ะ
เขาไปนั่งเฝ้าพี่เห็นทุกวันเลย เขามีเจ้าเนี้ยมีลูกไข่กับโพต้มอยู่ในน้ำสมัยนั้นดิม
ใช่เขา เหมือนเขาพูด เดี๋ยวพูดหรือพูดจาเลย
แล้วก่อนพี่ก็เฝ้ามีอยู่คน เฝ้า จนเขาจบมหาลัย
ช้า อืมอืมปล่อยมือเดี๋ยวล้มนะ ปล่อยมือเดี๋ยวล้มนะ
นี่แหละดูกันเนี้ยโม่เลย ตลาด
เป๋า จะเอาเป๋าตาลีจ้าจ้าเอ๋ เอาไหมเป๋า อ่ะไปดิไป ปล่อยมือเดี๋ยวล้มนะปล่อยมือเดี๋ยวล้มนะ อืมอืม ไปนะ ไปนะ ที่นอนมาแล้วไม่ก็เชียว <laughs> บายบายดิบาย บายบายบาย